วันนี้เรากลับมาแล้วเรา
กลับมาแล้วครับกับ อี พี นี้เราอยู่กันที่
เมืองเก่าสงขลา
เมืองเก่าสง
ที่แรกที่เราจะไปก็คือเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ
ใช่
ที่แหลมสนอ่อน ตรงนี้เป็น
มันคือของจริงครับ
ใช่เป็นเรือรบนะครับ เพราะว่านี่อนุสาวรีย์ของ
อันนี้คือ
ลูกของรัชกาลที่ห้า
อ๋อลูกรัชกาลที่ห้า
ที่อยู่ติดกันก็คือจะเป็นแลนด์มาร์กนะครับ
พญานาค
พญานาคพ่นน้ำ
พ่นน้ำ
จากนั้นเราก็ไปดู
แล้วนี่ลิงใช่ครับ
เราไปดูลิงที่เขาตังกวนนะครับ ทางขึ้นเขาตังกวน เราไปดูลิงไปให้อาหารลิงกัน
โอ้ ใช่
ก็ให้อาหารมันก่อน ให้อาหารแต่ละตัวเราก็ต้องไปซื้อกล้วยที่ข้างๆใช่ไหม
ใช่ ใช่เรายื่นไปให้แล้วก็ได้ไม่ต้องอ้า
แล้วก็เอา พอยื่นไปให้แล้วก็นี่ดูมันกินน่ารักมากเลย
เห็นไหม อ่ะมาใกล้สิ น่ารักมากเลยครับ
อร่อยมาก
อืมจับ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 เลยกินจับเจ็บจับเจ็บเลยค่ะ
อร่อย น้องอีฟก็กลัวลิงพี่วาก็กลัวลิงนะ
นี่มันก็มาเกาะ
ที่จริงยื่นให้เฉยๆมันก็รับแล้ว
ใช่มันไม่
เนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าจับมือเห็นไหม ปึ๊บเห็นไหม
เอ้
พี่วาดูพี่วาสิ
ย อ่ะดูอ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ย
จับมือพี่วา น้องอีฟอ่ะ อ่ะดูพี่วาสิ
อ่า
เห็นไหม แค่ยื่นให้เฉยๆก็ได้แล้ว
ป๊าป๊าแต่มันรับไปเร็วมากเลยอะแบบแบบ
ใช่ เยอะมากเลย แต่ลิงมันกลัวอะไรรู้ไหม
จระเข้ มันจะขวนมัน
จระเข้นะครับ
ถ้ามันอยู่ลิถ้ามันอยู่
เอา
เออ
อยู่ใกล้ๆ
ถ้าถ้ามันมันอยู่นิ่งๆมันจะขวนแล้วแล้วถ้าเดินไปมันจะกลัว
ถ้าไปหาเรื่องมันก็นั้นเลย มันจะข่วน มันจะกัด
ใช่
แล้วต่อมาเราอยู่ที่นิรวานคาเฟ่
อ๋อ นี่เราอ่านคาเฟ่
ใช่ เราก็มาชมวิวกันที่บรรยากาศที่
มันคือเมืองเก่าคือเมืองเก่าแล้ว
อันนี้เราอยู่ที่ตำหนัก อยู่ที่เขาน้อยแล้ว ขึ้นมาที่เขาน้อยนะครับ
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินกันนี่เครื่องบิน
นี่มีมาเล่นเครื่องเล่นตรงเนี้ย
ใช่ เครื่องบินส่วนตัวแล้วเราก็
โอ้ สนุกมากเลย
มานั่งม้าเพื่อที่จะกลับบ้าน นี่ไง
มาโยก
สนุกมากเลยแต่ว่ามันแกว่งสนุกมากอย่าไปเล่นอีกอ่ะ
โยก
แล้วก็มาขี่รถกันใช่ไหม
ใช่
นิรวานคาเฟ่
ใช่แล้วก็ กลับบ้านขี่รถงั้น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 
นี่มีรถเป็น prop ให้ถ่ายรูปสวยๆวินเทจ
งั้นแล้วจากนั้นเราก็ไปนั่งชมวิววิดีวิววิว
อ่าไปนั่งชมวิวนะครับสามร้อยหกสิบองศา บนตำหนักเขาน้อยเนี่ย เขาน้อย จะมองไปเห็นโรงเรียนมหา เห็นหาดสงขลา นี่สั่งอาหารกัน
ว้า วสั่ง ก็น้ำนิดนิดหน่อยหน่อย
ประดับว่าที่สั่งกาแฟมาใช่ไหม
ใช่
นี่มีมุมถ่ายรูป
แล้วเราก็ ไปถ่ายรูปกัน แล้วเราก็มีเครื่องบินอีกลำนึงคือเครื่องบินส่วนตัวลำที่สอ
แต่ว่า
งเครื่องบินลำนี้ใช่ไหมมันจะเหมือนเก่ามากเลยนะใช่แต่ ขับได้แรงมากแล้วเราก็มาถ่ายรูปกัน
ใช่ ใช่ ถ่ายรูปสวยมากเลย
แล้วเราอะก็มานั่งถ่ายรูปจะจะแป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 ะแม่แม่แปะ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 แล้วเราอะก็มาถ่ายรูปให้ป๊าป๊าแล้วจากนั้นเราก็
เด็กแว้นครับ
เด็กแว้นเด็กแว้นแว้นแว้นเป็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 น
แปนแปน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊าย
จากนั้นเราไปที่ถนนนางงามสงขลานะครับไปหาอะไรกินไปกินอะไร
ใช่ ก
กินไอิติมอันนี้เราแวะโดงจีนก่อนนะครับนี่
น
ไอติมไม่ใช่ร้านนี้นะอันนี้เราถ่ายรูปเฉย
ใช่ เพราะมันสวยอ่ะ
ๆนี่ มากินไอติมโอ่งนะครับไอติม
นี่ไง
ไอติมโอ
โอ่ง
ไอติมโอ่งครับ อร่อยมากเลยไอติมอ่ะ
อร่อยมาก
อือหืออร่อยมากไอติมโอ
มี เกี๊ยวด้วยลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นปลาแล้วก็มาถ่ายรูปกับรถ
มีเกี๊ยวลูกชิ้นแล้วก็มาถ่ายรูปกับรถ
ใช่ รถ
โอ้ เขาอนุญาตให้ถ่าย
พาไปเที่ยวสงขลานะครับ
ใช
เลยใช่
่
รถแต่ก่อนรถแต่แรก นี่เรามาถ่ายรูปครับ
แล้วเราก็ ไป
เขาเรียกว่า street art
ถ่ายรูป art art wallpaper แล้วก็เดินไปทุกที่
นี่วอลเปเปอร์
ใช่
แล้วเราก็โดนเหยียบ
มีทั้งแบบว่า แบบ modern แล้วก็แบบอ่าสมัยก่อนนะครับนี่
ใช่แล้วก็มาเต้น
สวยงาม
อ่า
แล้วเราก็มาลูบหัวแมวมาเล่น
ปิดท้ายก็มานั่งสามล้อนะครับใครมาถนนนางงามแล้วก็ต้องนั่งสามล้อของคุณลุงคุณตา
คุณตา
คุณตา แต่ว่าอยากไปเลี้ยงมาเลี้ยงนะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่กับ อี พี หน้า
กดไลค์กด subscribe ไปดูกันเลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วคลิปต่อไปเลยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปต่อไปครับ
คลิปต่อไปเราจะไปไหน
ไป
ไม่บอก
ชุมครับอ๋อไปมาเลยครับ